ยูทูบเบอร์นะครับผมเดี๋ยวซาจังนี้เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> เดี๋ยวทำซามิดาซาจังนี้ ยูทูบเบอร์เพิ่นมีคนติดตามเพิ่นเอ่อสามแสนกว่าแล้วนะครับเพิ่นเพิ่นเห็นผมถ่ายวิดีโอ <laughs> ผมก็เลย เราว่าถ่ายวิดีโอ YouTube ว่าว่าซั่นเด้ผมก็เลยว่าแม่นว่าซั่นเราก็เลยมาหา เด้เด้คำซามิดาซาจังนี้ เด้ โอ้ยผมก็กำลังเว้าคลิปอยู่เมื่อกี้นี่ เราก็เลยมาเอาอัน <laughs> เอาอัน YouTube อิหยังเล่าให้เบิ่ง นะครับพี่น้องเอาก็ว่ากันไปโลกโลกแห่งออนไลน์นะครับโลกแห่งออนไลน์ไม่มันไม่มีพรมแดนนะครับผมนี่แหละคนมาเฮ็ดในในเรื่องเล่าแบบเดียวกันนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะขนาดผมไปถ่ายอันลุงกับป้าอันสองคนพากันปลูกบักทั่วไอ้บักข้าวโพดอยู่แล้วก็ยังเรายังรู้ว่าเฮ็ด YouTube ยูทูบเบอร์บ่ว่าซั่นนะครับผมก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอิหยังล่ะเฮามาอยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นเฮาก็ต้องแบบมีมีสัมพันธไมตรีกับไทบ้านเพิ่นนะครับผมนี่แหละเขาเจ้าก็มาดีเฮาก็ไปดีกับเพิ่นประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อที่น่ารักทุกคนนะครับ
ครับเพื่อนๆชาว YouTube
มื้อนี้ก็มาพบพ่อพี่พ่อน้องคือเก่าเช่นเดิมอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะ ก็มี เอฟ ซี ถามผมมาว่าอ๋อมี เอฟ ซี อยากให้ผมเว้าประวัติ ก่อนที่ผมจะมาทำงานประเทศเกาหลีใต้ว่าผมไปจังใดมาจังใดเนาะครับเนาะ กับผมก็ก่อนสิมาเกาหลีนี่ผมก็ไปอิสราเอลละมาก่อนนะครับพี่น้องอยู่อิสราเอลห้าปีกว่า ห้าปีสามเดือนละที่จริงเฒ่าแก่ทั้งอิสราเอลเขาก็จะให้ผมอยู่ต่อเขาก็เอาพาสปอร์ตผมไปปั๊มทุกหกเดือนเขาก็ปั๊มมาแล้ว นะตอนที่ผมอยู่มันครบห้าปีแล้วเขาก็ไปปั๊มอีกหกเดือนเขาบอกว่าจะไปปั๊มทุกหกเดือนหกเดือนให้ผมอยู่ไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าผมบ่อยู่นะครับเพราะว่ามันห้าปีแล้วผมบ่ได้กลับบ้านผมก็คือพ่อลูกก่อนเมียผมผมก็เลยกลับมานะครับพี่น้อง นะกลับมาอยู่บ้านก็ คือว่าละบ้านเฮาเนาะจักสิไปเฮ็ดอิหยังที่จริงผมก็มีงานเฮ็ดอยู่ผมก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพนะครับพี่น้อง อ่าเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่บ้านเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่บ้านแล้วก็ หมู่เพิ่นก็เลยชวนไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพ ไปเฮ็ดงานก่อสร้างไปต่อไปเติมอิหยังเพิ่นละอยู่กีบหมูกีบหมาคือเพิ่นว่าพุ่นล่ะ <laughs> นะครับผมก็ไปคือเพิ่นน่ะละเฮ็ดคู่อันคู่อย่างคือบ้านคือเมืองเขาหั่นล่ะนะครับพี่น้อง มาที่นี่มันก็เลยจำเป็นก็เลย ได้ได้มาเกาหลีนะครับพี่น้องก็เลยได้เดินทางมาเกาหลี เอามีคนยางมาโอ้ยน่าอายเด้มันนั่งเว้าผู้เดียว 안녕하세요 ช่วงนี้ยามมื้อแลงเขาเจ้าคนเกาหลีเขาเจ้าพากันมายางออกกำลังกายนะครับพี่น้อง มันเป็นทงไฮ่ทงนาบรรยากาศดีครับพี่น้องเกาหลีนี่นี่แหละเป็นถนนหนทางเขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้คน อ่าได้เดินออกกำลังกายมายางบางคนก็ปั่นจักรยานบางคนก็ขี่รถขี่หยังก็ว่ากันไปผู้เฒ่าเขาเจ้ามาเดินออกกำลังกายนะครับพี่น้องเนี่ยฮอดไสแล้วเนาะบาดที่นี่ ก็มาแต่ตั้งแต่ประเทศเกาหลีใต้ผมก็เฮ็ดการเฮ็ดงานน่ะมันเป็นช่วงโอ้มาตั้งแต่อิสราเอล มาแต่อิสราเอลผมก็มาอยู่บ้านมันก็เป็นช่วงเฮ็ดนาเนาะครับเนาะ มาเฮ็ดนามันก็เฮ็ดหยังบ่ทันได้ อ่าดำให้ดำนาแล้วก็เลยไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพนั่นล่ะ <coughs> ก่อนสิมาเกาหลี นะครับบัดที่นี่ คือผมกลับจากอิสราเอลเดือนเดือนกุมภาเดือนกุมภา 안녕하세요 ผมกลับจากอิสราเอลเดือนกุมภาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับพี่น้องช่วงนั้นก็อายุสามสิบหกปี แล้วบัดที่นี่ มันก็บ่ทันมีหยังเฮ็ดลงไฮ่ลงนาดำนาแล้วก็เลยไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ บัดที่นี่ก็เลยมันก็เลยมีเรื่องมีเล่าให้ผมก็เลยได้ต้องต้องมาสมัครสอบมาเกาหลีนะครับพี่น้อง คือว่านั่นล่ะอยู่บ้านที่จริงผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่อยู่กีบหมูนี่ผมก็ได้ค่าแรงวันละหกร้อยบาทอยู่เด้ จ่ายทุกวันวันละหกร้อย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 ล่ะเออเฒ่าแก่เพิ่นก็บ่อยากให้ผมมานะ ผมได้ยินว่าเกาหลีเขาเปิดรับสมัครสอบผมก็เลยมาสมัครสอบ นะครับมาสมัครสอบอยู่ที่กรมแรงงานอุดรธานีสมัยนั้นเปิดรับสมัครอยู่จัดหางานจังหวัดล่ะที่อุดรนะครับ ผมก็ไปสมัครพร้อมกันกับเมียผมเด้วันที่สองกันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าผมกับยายตุกกี้ก็เลยพากันไปสมัคร สมัครสอบโอ้ยคนหลายแห้งครับพี่น้องสมัยนั้นนะครับ บัดที่นี่ก็สมัครแล้วก็เลยหาที่เรียน หลานก็เลยแนะนำให้ไปเรียนที่โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรล่ะโรงเรียนที่ผมเรียนบัดที่นี่มันบ่มีเงินบัดที่นี่มัน ผมกะเงินค้ำผมบ่มีเนาะ ผมไปเฮ็ดงานกรุงเทพผมก็เพิ่งไปทำงานได้บ่กี่เดือนนะผมไปเดือนผมไปทำงานเดือนสิงหาคมช่วงนั้นมันหลายอะไรอย่างในชีวิตผมนี่ลูกผมก็ขาหักโอ้ผมบอกเลยว่าเป็นเออลูกผมแขนหักช่วงนั้น เป็นช่วงที่ชีวิตผมนี่ น่าจะเป็นชีวิตที่ ตกต่ำสุดๆเลยช่วงนั้นนะครับพี่น้องเป็นวิกฤตชีวิตของผมเลยนะ นะบัดที่นี่ ผมกับเมียก็เลยพากันไปสมัครสอบไปสมัครสอบแล้วบ่มีเงินเรียนบัดที่นี่ผมก็เลยไปเรียนที่โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรเรียนคนเดียวเพราะบ่มีเงิน เรียนแล้วก็มาสอนเมียเรียนแล้วก็มาสอนเมียตอนแรกมาสอนเมียเจ้าของก็ลุกอ่านหนังสือนะครับนะอ่านหนังสือทุกเช้าตีสี่ลุกอ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านเขียนอ่านเขียนคำศัพท์อ่านเขียนอ่านเขียนแบบนี้ทุกวันตอนกลางคืนนี่อ่านหนังสือนี่คือแล้วธุระทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอ่านหนังสือจนฮอดห้าทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มทุกวันอ่านเขียนอ่านเขียนหาคำศัพท์อย่างต่างๆ อู้ค้นคว้าหาคักอีพี่น้องสมัยนั้นคือคือใจผมมันอยากมาเกาหลีอยู่แล้วผมมีความตั้งใจอย่างมากเลยนะครับพี่น้อง น่ะสุดท้ายผมก็เลยสอบนั่นล่ะก็เลยได้สอบผมก็สอบผ่านนะครับคะแนนก็ได้บ่หลายเด้อเพราะว่าผมไปเรียนนั่นบ่ผมช่วงนั้นผมไปสมัครสอบแล้วแล้วผมไปเรียน พอผมเรียนจบปุ๊บ ล้มเรียนจบคอร์สปุ๊บผมก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพคือเก่า ก็ไปเฮ็ดงานหม่องเก่านำเฒ่าแก่เก่าเพราะว่า เฮียเดชานี่อยู่บ้านคุ้มเก่านี่บอก สนองมาหาผมตอนไหนก็ได้สนองกลับจากเกาหลีจะมาหาผมเมื่อไหร่ก็ได้ผมยินดีต้อนรับเสมอเฮียเดชานี่บอกเลยว่า สนองมาเมื่อไหร่ผมก็รับเมื่อนั้นจังซี่นะแบบเพิ่นก็ฮักผมคักอยู่เฮียเดชานะครับเพราะว่าผมผมเฮ็ดงานให้เพิ่นได้นะครับเนาะอืม บัดที่นี่ พอผมเรียนจบคอร์สปุ๊บผมก็ไปทำงานคือเก่า การไปทำงานนี่นั่งรถไฟฟรีครับพี่น้องผมกับผมบ่มีเงิน บ่มีเงินนั่งรถไฟฟรี ไปลงอ่าหัวลำโพงแหละแล้วก็ค่อยต่อแท็กซี่ไปนะครับก็ไปทำงานต่อทำงานรอที่จะสอบนะครับพอถึงวันใกล้จะสอบอีกมือเดียวมือเดียวใกล้จะสอบนี่ผมก็นั่งรถไฟฟรีกลับมานั่งรถไฟฟรีจากจากกรุงเทพนะครับรถก็หลายอยู่มื้อแลง 안녕하세요. 네, 유튜버예요. มาอย่างนอกบัดนี้มาถามว่าถ่ายรูปถ่ายวีดีโอยูทูบบ่อยยังบ่
저도 하나 찍었는데 지금 저 저녁 먹은.
거기? 아, 이거?
예, 예.
어, <laughs> เรามาถ่ายอันเรามาถ่ายอันตะเวียนเรา <laughs> เราเห็นผมถ่ายวิดีโออยู่นี่ 유튜버입니다 지금.
예.
사장님도 유튜 버?
예, 예, 유튜버.
어, 어, 어떤 거요?
일상 일상소소 힐링 행복 전도자 티비.
어. <laughs> เราก็เห็น ยูทูบเหมือนกัน 지금은 따라 어, 어, 몇, 몇 명 따라 따라요? 아,
삼백오십사
삼백오십.
오십사.
와. 아, 저는 선홍입니다. สนอง วรรณษา 지금은
예.
백사십
음.
백사십오만 만이에요.
그 유튜브 name.
This name 태 태국 거예요.
태국?
네. 잠깐만요. เนาะครับพี่น้องเนาะว่างหันกับยูทูบเบอร์คนเกาหลีเพิ่นมาพ้อผมเพิ่นก็เลยมาอ่าแลกเปลี่ยนช่องอิหยังกันก็ว่ากันไป ที่จริงคนติดตามเราก็สามแสนกว่าแล้วล่ะ แต่ว่ายอดวิวเราก็บ่หลายปานใดเราก็อยู่แถวนี้แหล้วนะครับพี่น้องอืมอยู่แถวนี้แหละเนาะครับเนาะนี่แหละก็คือประวัติของผมนั่นแหละก่อนที่สิมาเกาหลีนะครับพี่น้องก็ไปอิสราเอลก่อนไปอิสราเอลแล้วก็กลับมาก็เลยมาพากันมาสอบนะมาเรียนเรียนก็บ่มีเงินเรียนคือว่านั่นล่ะคิดเบิ่งว่าผมผมเรียนแล้วผมผมไปเฮ็ดงานกรุงเทพผมก็นั่งรถไฟฟรีไป นั่งรถไฟฟรีไป ถึงเวลาสอบผมก็นั่งรถไฟฟรีกลับมา นั่งรถไฟฟรีกลับมาก็ให้เมียเอารถสามล้อนี่ไปรับอยู่ปากทางไปรับอยู่ปากทางบ้านไอ้หัวสัมภาษณ์นะครับพี่น้องเอาสามล้อไปครับโอ้บัดที่นี่ยามมื้อแลงกับพาเมียไปอั่นยามมื้อแลงกับไปอันไปติวก่อนที่สอบมื้อหนึงนะครับพี่น้องก็โชคดีว่าผมสอบผ่านนะครับพี่น้อง สอบผ่านก็รออยู่ปีหนึงเต็มๆนะครับพี่น้องนะในช่วงที่รอนี่โอ้ยทรมานหลายพี่น้องคือนั่นได้มาแท้เขาคือนั่นเรียกตัวแท้ปานได้สิเรียกตัวสิเรียกตัว เอาไปมาจนผมตัดสินใจว่าจะไปประเทศสิงคโปร์เอาคิดเบิ่งนะว่าสิไปสิงคโปร์แล้วมันรอนานคักหลายโอ้เป็นปีแล้วเนาะปัดที่นี่ในช่วงที่ผมกำลังรออยู่นี่ ผมเอาเห็ดขอนมาปลูก เห็ดขอนคือยังเบาอ่าคือยังเบาโชคอะล่ะคือยังหัวหน้าโชคใช่แล้วเอามาปลูกกันล่ะเห็ดขอนอันเดียวกันเลยนะครับพี่น้องเอามาปลูกแรกๆนี่จนผมว่าโอ้ยบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วเกาหลีเนี่ยว่าซั่นขายแต่เห็ดนี่ก็รวยแล้วว่าซั่นปลูกเห็ดแรกๆนี่เอามาลงจากจากพันก่อนเนาะ ขายคักอีหลีพี่น้องขายได้เศร้าละพันกว่าบาทพันกว่าบาทเอาตัดนี่โว้ยผมเอาไปขายกับลูกสาวผมอ้อมโค้งเขียดนี่ผมขายขายเห็ดขอนนะครับพี่น้องขายดิบขายดีไปไหม แต่แต่ที่กิ่งมันก็ขายดีเรื่อยๆล่ะมันมันบ่มันบ่เคยเหลือสักวันเลยขายหมดทุกวันครับพี่น้องแต่ว่าเอาไปเอามาบัดที่นี่มัน มันต่อแรกมันหลายอยู่แต่ต่อสองมามันก็เริ่มหน่อยลงหน่อยลงแล้วเอาไปเอามา มันสู้โรคบ่ไหวสู้โรคสู้อ่าเชื้อราสู้พวกอีหยังล่ะนั่นบ่ไหวเฮาบ่ใส่ยาใส่หยังสิมันมันมันสู้บ่ได้ เป็นเชื้อราเชื้อหยังมานี่มันเน่ามันเปื่อยเฮาเฮาเฮาแก้ไขบ่ได้พอเฮาลงใหม่เฮาเป็นคนเฮ็ดใหม่เอาไปมาบ่คือบัดที่นี่มันบ่คือ เออเฮ็ดกันน้อยลงน้อยลงมันสั่งมาอีกเอาไปมาบ่ได้กำไรบัดที่นี่เออเอาไปมาก็เลยว่าสิมาเกาหลีคือเก่าแต่ว่าก็รอแล้วรออีกเกาหลีก็บ่เรียกนะครับบัดที่นี่ ก็เลยว่าโอ้ว่าสิไปสิงคโปร์บัดที่นี่เออตัดสินใจสิไปสิงคโปร์ก็เลยไปหาหมู่หาหมู่ที่เคยไปเรียนอยู่สิงอ่าคนที่เคยไปเฮ็ดงานสิงคโปร์คือกัน หมู่ก็เลยว่าเอ้าไปก็ไปพร้อมกันนี่เลยว่าซั่นเดี๋ยวเฮาพาขี่รถเข้าไปเลยไปหางานที่สิงคโปร์เลยว่าซั่น บัดที่นี่ผมก็เลยไปถามน้องที่เขาแฟนเขาอยู่สิงคโปร์ เออเขาก็เลยติดต่อสายเอเย่นอีหยังให้เอาไปเอามาผมก็ว่าท่านตกลงว่าผมสิไปเด้แค่ผมถามเขาว่ามันมีงานบ่จั่งซั่นสิเอาไปมาคิดจังไดอันเอเย่นเนาะ สายงานสิงคโปร์เนี่ยนำไปหาผมกับเมียผมกำลังขุดมันอยู่หัวหน้า ผมกับยายตุกกี้กำลังขุดมันอยู่หัวโคกเนาะ เอารถเก๋งไป <laughs> นำไปหาผมหดหัวโคกคุณ ให้ลูกชายผมพาไปเนาะขี่รถเก๋งไปผมก็ขึ้นจากหัวอยู่ ว่า ไปไหมคะเนี่ยประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาจะเอาไปวันที่สิบหกนี่ไปด่วนๆเลยว่าท่านที่แรกบอกกับผมว่าจะเสียสี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพันบาท มีงานรองรับว่าท่านได้ไปแน่นอนว่าท่าน เอาไปมาผมก็เลยว่าถ้าถ้าผมจะไปเดี๋ยวผมติดต่อไปอีกครั้งนะครับพี่ ตอนนี้ผมยังไม่ ยังไม่อยากไปแต่ผมถามพี่ไว้เฉยๆว่าท่าน เอาไปมามือดีขึ้นดีพอถึงเดือนนำไปหาผมหอดหัวหน้าบอกว่าจะเอาแค่สองหมื่นห้าไปวันที่สิบหกนี้เลยว่าท่าน ผมก็เลยว่าโอ้ยพี่ผมก็รองานเกาหลีอยู่เอ้าน้องเรียนน้องเรียนภาษาเกาหลีเหรอสอบผ่านหรือยังสอบผ่านแล้วครับพี่ว่ะโอ้งั้นก็ก็รอรอก่อนก็ได้ว่าท่านถ้าผมตัดสินใจไปคือได้ไปวันที่สิบหกนั่นเลยในเดือนนั่นเลยในในเดือนตุลาล่ะ อีกบ่กี่มื้อนะวันที่สิบหกน่ะผมก็เลยปฏิเสธเขาไป ปฏิเสธไปประมาณสองอาทิตย์ครับพี่น้อง ใบสัญญาจ้างเกาหลีมาโอ้ยผมก็ว่าเกือบเนาะนี่เกือบเป็นไปสิงคโปร์เนาะครับพี่น้องเอ้ยเออจักสิได้ไปเฮ็ดงานก่อสร้างจักสิได้ไปเฮ็ดแบบใดจังซี่นะนะครับผมก็เลยรอนั่นแหละเอาไปมาล่อไปล่อมาก็เลยได้มานะครับพี่น้องก็พอดีใบสัญญาจ้างออกอ่ะ เออมันออกออกเดือนประมาณเดือน เดือนกันยาบ่ เออเดือนตุลาล่ะใบสัญญาจ้างออกแม่นบ่วะ นั่นล่ะผมก็ได้เข้ามานั่นล่ะช่วงวันที่เออใบใบสัญญาออกประมาณเดือน สิงหากันยาประมาณนี้ แล้วก็รอทำเรื่องทำเล่าอย่างต่างๆก็ได้เข้ามาเดือนเดือนตุลานะครับพี่น้องนี่แหละก็คือก่อนสิมาเกาหลีก็สิประมาณนี้ของผมเนาะครับเนาะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกพุ่นละผมบ่รู้ว่า หมู่พวกเพื่อนฝูงที่เรียนรุ่นเดียวกัน มีผู้ใดยังได้อยู่นี่หรือเปล่าจำผมได้จักคนบ่ <laughs> นะครับเด้อแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมีน้องคนหนึ่งแหละที่เรียนนำกันน่ะโทรหากันแล้วเก้าปีบ่บ่บ่เคยเจอบ่ได้ติดต่อหยังกันเลยเพราะว่าโทรศัพท์ผมหาย โทรศัพท์ผมหายก่อนที่ผมสิมาเกาหลีเลยเบอร์โทรศัพท์หยังของหมู่พวกเพื่อนฝูงหายเบิดเลยที่คุยกันที่คุยกันมาตั้งแต่ก่อนจะสอบจนว่าสอบหลังสอบก็คุยกันมาหลายคนคุยกันเอาไปมาโทรศัพท์ผมหาย นะครับพี่น้องนี่ก็คือประวัติที่ผมก่อนสิมาเกาหลีก็ประมาณนี้ชีวิตคน ผมไปเฮ็ดงานเมืองนอกนี่ที่จริงก็ออกบ้านตั้งแต่อายุยี่สิบห้าพุ่นละออกมาจริงจังนะครับไปสิงคโปร์ ไปเรื่อยๆแล้วมันอยู่บ้านเฮาก็ที่จริงอยู่บ้านเฮามันก็ มันก็มันบ่ได้ มันบ่แม่นว่าอดตายคือบ่อดตายนะครับพี่น้องแต่ว่า ช่วงนั้นนี่บอกเลยว่ายี่สิบปีขึ้นหลังนี่อายุยี่สิบห้าปีผมได้ลูกใหม่นี่มันบ่มีหยังอีหลีพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เลี้ยงตั้งแต่ควายเสียเงินใส่มาให้ลูกไปลงเล่าโรงเรียนแม่นบ่ถ้าลูกใหญ่มาแม่นบ่ลูกผมก็กำลังปีสองปีบัดที่นี่กินนมคู่มื้อบัดนี้ลูกสามคนใหญ่พร้อมกันเอาพี่น้องเอาได้ลูกแฝดคู่นึงแล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็ เกิดก่อนเขาน้องประมาณปีกว่ากินนมทุกมื้อผมเลี้ยงแต่ควายผมสิได้เงินใส่มาเลี้ยงลูกผม ไปเฮ็ดงานก็ไปบ่ได้เลี้ยงแต่ควายบัดที่นี่ หากินหาอยากตามให้ตามหน้าอยู่แบบ พอเพียงคือหมู่เจ้าว่านั่นน่ะก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่นำบ้านนำซอง ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือยามนี่ก็ไปใส่เบ็ดใส่ก้านไปหาไต่กบไต่เขียดมาขายหาใส่ตุ่มใส่หยับ มันก็แค่นั้นมันก็บ่พอที่สิ มีเงินพอสิเป็นเงินเก็บเงินหยังมันมันบ่มีสมัยนั้นที่ไปเฮ็ดงานก็ไปบ่ได้งานร้องงานลำก็บ่ค่อยมีบัดที่นี่สมัยนั้นบัดที่นี่ ก็เลยจำเป็นต้องอ่านอวยไปนอกนะครับพี่น้อง ตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งแต่อายุยี่สิบห้าจนตอนนี้สี่สิบหกปีแล้ว ผมก็ยังบ่ทันอยากกลับบ้านอยู่นะครับพี่น้อง นะผมมีโอกาส คนเฮาโอกาสของคนเฮามันบ่คือกัน คนที่เขาเจ้าอยู่บ้านเขาเจ้ามีเงินมีทองเขาเจ้าร่ำเขาเจ้ารวยอันนั้นก็คือเขาเจ้ามันบ่แม่นผมผมมันบ่มีโอกาสที่สิ หาเงินบ่มีโอกาสที่สิไปทำงานจนมีเงินเก็บคือคือหลายๆคนเพิ่นผมก็เลยต้องมาเมืองนอกนะครับพี่น้องอันนี้บ่ได้ว่าผู้ใดไผสิไปไผสิอยู่ผมบ่เคยว่าหยังผู้ใดเลยแต่ว่าบางคนก็เขาเจ้าก็อยากมีอคติกับคนที่ไปเฮ็ดงานเมืองนอกอยู่กันนี้ก็แล้วแต่ไผแต่มันนะครับพี่น้องนี่ล่ะผมก็เลยได้ออกมาออกมาแล้วก็เลยมีแต่แต่ออกมาอย่างเดียว นะอยู่เกาหลีก็บ่รู้ว่าสิอยู่ได้กี่ปียังบ่ทันได้รู้บ่ทันรู้อนาคตของเจ้าของแต่ว่าใจผมก็อยากอยู่ให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันยังหาเงินได้อยู่ค่าแรงเกาหลีก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้องจักหน่อยหาเทียลูกชายเขามาก็พอได้เป็นอ่าพอได้บอกได้สอนลูกจักหน่อยพอได้ support ให้ลูกแน่ลูกสาวก็บ่รู้ว่าสิสอบผ่านหรือบ่ผ่านยังบ่รู้ก็เรื่องของอนาคตนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้ยินว่าสอบผ่านยากมากนะครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ผมก็บ่ <laughs> บ่อยากไปเว้าเรื่องอื่นมันซีเรียสมาหลายเว้าตั้งแต่เรื่องซีเรียสหลายก็บ่ไหวนะครับพี่น้องก็เลยเว้าเรื่องเก่าๆให้พี่น้องฟังจักหน่อยนะครับถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สองวรรณษานะครับเด้ออันไหนมันเป็นสาระ ก็ค่อยแชร์ก็ได้อันไหนมันบ่เป็นสาระก็ฟังผ่านๆไปเลยผมก็บ่ได้ว่าหยังบ่ได้ซีเรียสอีหยังนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่มาส่งกำลังใจให้สนองวรรณษา ที่มาคอมเมนต์ทุกทุกคลิปที่มากดไลค์ให้สนองวรรณษาทุกคลิปก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเด้อเมื่อกี้ก็ยูทูบเบอร์เพิ่นก็มาทักมาทายจักมาแต่ไสนะครับพี่น้องเออก็เคลียร์คายเออกันเออสายเลือดเดียวกันยูทูบเบอร์กันนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับมืดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นะครับผม
사장님เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> 감사합니다 사장님
아, 화이팅! 예, 화이팅! 예.
ยูทูบเบอร์เพิ่นมีคนติดตามเพิ่นเอ่อสามแสนกว่าแล้วนะครับเพิ่นเพิ่นเห็นผมถ่ายวิดีโอ <laughs> ผมก็เลย เราว่าถ่ายวิดีโอ YouTube บ่ว่าซั่นเด้ผมก็เลยว่าแม่นว่าซั่นเราก็เลยมาหา เด้เด้감사합니다 사장님เด้.